สวัสดีค่ะ มาพบกัน EP ที่ 4 นะคะ เป็น ต้นกำเนิดของผ้าอ้อมสำเร็จรูปนะคะ ในยุคทศวรรษที่ 80 และ 90 นะคะ ในยุคนี้นะคะ ยุค 80 นะคะ ก็เริ่มมีการ เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยที่มีแพทย์เนี่ยคิดค้นนะคะ รูปลักษณะตรงกลางนะคะ ให้เป็นส่วนเว้าส่วนโค้งให้มีลักษณะคล้ายๆกับนาฬิกาทรายนะคะ แล้วก็เริ่มมีการใช้ยางยืดแทนแถบกาวนะคะ โดยที่เริ่มใช้จากทางขาก่อนนะคะ แล้วก็มายังเอวนะคะ ตอนนั้นนะคะก็เริ่มมีการใช้สารดูดซึมซับแบบพิเศษขึ้นมานะคะ ที่มีชื่อเรียกทางเคมีว่า โซเดียมโพลีอะคริเลตนะคะ ตัวนี้นะคะมีความสามารถในการดูดซึมซับของเหลวได้ปริมาณมหาศาลมากๆนะคะ ได้ดีกว่าช่วงต้นๆนะคะทำให้ผ้าอ้อมเนี่ยมีขนาดที่บางเบาแล้วก็น้ำหนักเบาลงด้วยนะคะสวมใส่สบายง่ายขึ้นประสิทธิภาพในการดูดซึมก็เพิ่มมากขึ้นนะคะ และไอสารตัวที่เรียกว่าสารดูดซึมซับของเหลวปริมาณมหาศาลนี้นะคะ สารนี้นะคะ 1 กรัมสามารถดูดซึมซับน้ำกลั่นนะคะได้มากถึง 1,000 เท่านะคะ จากน้ำหนักของสารเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ลองทดสอบกับน้ำประปานะคะ ดูดซึมซับได้ประมาณ 300-500 เท่าเท่านั้นนะคะ เมื่อนำมาดูดซึมซับปัสสาวะก็จะดูดซึมซับได้แค่ 20-40 เท่าของน้ำหนักสารเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทางนี้เนี่ยน้ำประปากับปัสสาวะเนี่ยมันจะมีสารอื่นๆเจือปนอยู่นะคะทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยมันมีการดูดซึมซับน้อยลงนะคะ ส่วนทศวรรษที่ 90 นะคะ เริ่มมีการเพิ่มลูกเล่นมากมายนะคะ โดยมีการพัฒนาแผ่นฟิล์มนะคะ ที่เป็นแผ่นพลาสติกหุ้มนะคะ เปลี่ยนมาเป็นตาข่ายนะคะ คล้ายๆผ้านะคะ แถบกาวก็เปลี่ยนมาเป็นตีนตุ๊กแกนะคะ ที่เรียกว่าแถบกาวเวลโครนะคะ หรือว่าแถบกาวเทปหนามเตยนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นแถบกาวแห้งที่สามารถแกะลอกแล้วก็แปะใหม่ได้นะคะทำให้เกิดความสบายนะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สามารถดูได้นะคะว่า ผ้าอ้อมเนี่ยได้มีการซึมซับเต็มแล้วหรือยังนะคะ และก็ในปีคริสตศักราช 1990 นั่นเองนะคะ ก็ได้มีการเริ่มการนำเส้นใยพิเศษนะคะ มาผลิตจากโพลีโพพิลีนนะคะ มาทำเป็นแผ่นบุชั้นในนะคะ ส่วนที่สัมผัสผิวของทารกโดยตรง แล้วก็ปัสสาวะเนี่ยจะซึมซับเป็นผ่านแผ่นเส้นใยนี้ลงไปนะคะ สู่ส่วนสูดดูดซับที่อยู่ด้านในนะคะ เส้นใยนี้ไม่ดูดซึมซับความชื้นทำให้ ความสัมผัสแห้งเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาพบกับ EP ที่ 5 นะคะ เป็นวิวัฒนาการสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะ แล้วก็ฝากนะคะโอยาโกโกะนะคะ มีโปร 10.10 ด้วยค่ะ